สวัสดีครับ บ่บอก Channel มาแล้วครับ วันนี้มาหาเก็บเห็ดครับ
เออ น้องกูนะเอาเนาะ
แม่เก็บกันเนี่ยจีเต็มนี่
เออ
นี่ครับเห็ดนะครับ วันนี้มาหาเก็บเห็ดกันครับ ออก
หาเก็บเห็ดแดงเด้
หาเก็บเห็ด หนีโควิดครับ ไม่มีอะไรกินแล้วครับ นี่ครับ ต้องมาเก็บเห็ด ฤดูเก็บเห็ดออกแล้ว
โควิดเยอะเลย
โควิด
แต่นี่ทำอะไรเนี่ย นี่กาโคขึ้นไปบนไปนะ
นี่ครับ วันนี้ก็เข้าป่าอีกแล้วนะครับ เก็บเห็ดหาหน่อ วิถีชีวิต
หาเห็ด
บ้านๆแบบพวกเรานะครับ ก็อยู่หาอยู่หากินแบบนี้แหละครับ ไปครับวันนี้ หน่อมันยังบ่ออกแต่หน่อบงนี่นะหน่อ
เดี๋ยวเขาไปเอาหน่อกินบน
เดี๋ยวไปดูครับว่าวันนี้จะได้เยอะไหมครับ นี่ครับเจอเห็ด แต่ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญด้านเรื่องเห็ดนะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับ แต่มีแมลงกินนะครับ น่าจะกินได้ นี่ครับ กำลังออก จีมัน เขาเรียกว่าจีมันนะครับ นี่ เราเก็บไปให้แม่ครับ ว่ากินได้ไหมนะครับ หาเห็ดครับ ก็ยังไม่ค่อยออกนะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าเจอเยอะๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ นี่ครับเห็ดอะไรไม่รู้ นี่กินก็แม่
เห็ดละโงกนะครับเนาะ นี่นะ
นี่ เอ้ย
ตึกแม่นเห็ดละโงก
ไหนเขาเหรอ
เห็ดละโงก เห็ดอะไรอย่างก็ครับละโงกตีนตันเนาะ อะไรอ่ะ ทำเอาอันเนี่ยทำมา
นี่
นี่กัน
เห็ด
ปังกินสัง
แมงกินอยู่นี่ดู
กินเป็นยังไง ต้องกินเป็นยัง กินมันกวางไปรู้อ่ะ เป็นยังไง
นี่ครับ
ดีตาไทยเอานี่
นี่เห็ดเก็บเลยแม่ นี่ เห็ด วันนี้มาหาเห็ด
อืม
นี่ครับ เริ่มได้เยอะแล้วนะครับเห็ด
โอ้
ไหน ฮัลโหล
ขึ้นมาแล้วนี่
พูดแม่ นี่นะครับเห็ด โอ้ เยอะเลยเป็นหมู่เลย
ไอ้ที่มันเฮ็ดได้กินละนี่นะเฮ็ดดีนะ เป็นหมู่
เอาเลย แบ่งกัน
เอามึงมันได้หลายมึงก็เอาเฮ็ดก็เอา
ไปครับ นี่ จีมัน
เอาไหน ฮะ ดีมันบ่บอกหาดีนะ เออ เอาไหน
นี่ เห็ดครับ
ทำเราเฮ้ยตรงนี้ครับ
นี่ครับ เก็บเห็ดกัน
กันมึงเนี่ยเฮ้ย
มันไม่ค่อยออกนะครับ มันออกแต่มันออกนิดเดียว แต่ก็พอได้กินอยู่ครับ นี่นะครับผลงานวันนี้ครับ ก็ พอได้อยู่ครับ ผ่านไป อีกหนึ่งมื้อเนาะ นี่ครับ หน่อไม้กับ ผักกูดง้อง ก็นี่ก็เห็ดนะครับ อยู่หากินครับ ก็ วันนี้ก็พอได้อยู่ครับ ถ้าใครชอบก็ กดไลค์แล้วก็ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ